เริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่า บอกเลยว่าแฟนๆ Overwatch เนี่ยเฝ้ารอกับข่าวนี้ค่ะ เขาเปิดตัวฮีโร่ใหม่นะที่ชื่อว่าคิริโกะนั่นเองนะคะสำหรับแฟนๆ ที่กำลังรอ Overwatch 2 อยู่เนี่ยนะ กรีดกราดกันที่สุดค่ะ เพราะว่าคิริโกะเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นฮีโร่สาย support ที่ฝั่ง Blizzard เนี่ยเขาพัฒนามานะคะ โดยคำนึงแล้วถึงการเล่นแบบ 5v5 ซึ่งจะเป็นรูปแบบใหม่ด้วยนะคะ ที่จะมาโผล่ใน Overwatch 2 นั่นเองจ้ะแล้วเนื้อเรื่องของตัวละครนี้นะคะ บอกเลยว่าเข้มข้นสุดๆมาฟังไหมว่ามันเข้มข้นขนาดไหนนะคะสำหรับคิริโกะนะคะเป็นมิโกะหรือว่าผู้พิทักษ์ศาลเจ้าคาเนซากะ ซึ่งเขานะคะก็มีการฝึกวิชาเนี่ยร่วมกับ2พี่น้องตระกูลชิมาดะอย่างฮันโซแล้วก็เกนจิค่ะ ส่วนผู้สอนเนี่ยก็คือแม่ของเธอนั่นเองนะคะ และที่สำคัญค่ะเขายังมีพลังวิเศษด้วยนะทุกคน เป็นพลังวิญญาณจิ้งจอกค่ะ ซึ่งจะเป็นคู่หูนะมาร่วมสู้กันนั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะคิริโกะเนี่ยก็ได้เริ่มรวมกลุ่มกับเพื่อนๆค่ะ ซึ่งใช้กลุ่มว่าโยไคนะคะ เพื่อช่วยกันปกป้องผู้คนของคาเนซากะจากกลุ่มฮาชิโมโตะนะคะที่มาคุกคาม ซึ่งเป็นกลุ่มอาชญากรที่ตั้งตัวขึ้น หลังจากตระกูลชิมาดะล่มสลายนั่นเอง เป็นไงล่ะ เข้มข้นแบบอายิโนโมโตะ คือชื่อมันเยอะมากจนแบบโต๊ะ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  มาถึง skill กันบ้างดีกว่าค่ะ skill ของฮีโร่คนนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเธอเป็นถึง healer single target แบบไฮบริด รถยังมีไฮบริดทำไมเธอคนนี้จะไฮบริดไม่ได้นะคะ เขาบอกว่าเธอคนนี้เนี่ยสามารถบุกโจมตีนะ แล้วก็ในขณะเดียวกันสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมได้ด้วย มาดูกันดีกว่าค่ะสำหรับอันแรกนะคะ Healing Ofuda ค่ะ ใช้ยันกระดาษนะคะเพื่อฮิลเพื่อนได้ อันที่2ค่ะ มีดคุไนนะคะ เป็นการปามีดสั้นเพื่อโจมตีอย่างรวดเร็ว อันที่3ค่ะ Swift Step นะคะ ก็คือการ teleport เพื่อไปหาเพื่อนร่วมทีมนั่นเองอันที่4เนี่ยเป็น skill highlight เลยค่ะ เรียกว่า protection Suzu นะคะ สามารถขว้างกระดิ่งลงพื้นค่ะ เพื่อลบล้าง debuff ได้ และไม่ใช่แค่ debuff ของตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็น debuff ของเพื่อนร่วมทีม รวมถึงยังสามารถคงสถานะเป็นอมตะในเวลาสั้นๆ ได้อีกด้วยค่ะ มาถึงท่าสุดท้ายนะคะ ท่า Ultimate กับ Kitsune Rush ค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็น buff ความเร็วนะคะ โดยรวมทั้งหมดของทีมเลย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีนะคะ การเคลื่อนที่ การ reload รวมถึงการลด cooldown ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นพลังที่แบบว่า แบ่งปันให้เพื่อนร่วมทีมด้วยดีมากๆเลยค่ะ จะได้เธอมาได้ยังไงนะคะสำหรับคนที่ซื้อ Overwatch 2 แล้วก็เคยมี Overwatch ภาคแรกนะคะเขาก็จะปลดล็อกตัวละครตัวนี้เนี่ยให้ฟรีทันทีเลยในวันที่เปิดเล่นล่วงหน้านะคะ ส่วนใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยเขาก็จะให้ปลดล็อกตัวละครได้ใน Battle Pass ซีซั่นแรกของเกมเหมือนกันนะคะส่วนตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้เล่นแบบ Early Access นะคะในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ทุกแพลตฟอร์มเลย แล้วก็พิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าโหมด Multiplayer เนี่ยเขาก็เปิดให้เล่นฟรีนะคะ เอาล่ะ มาที่ข่าวแรกค่ะกับ Overwatch 2 นะคะแหมเพิ่งเปิดไปสดๆ ร้อนๆ เลยเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งกระแสตอบรับเนี่ยก็ดีแบบถล่มทลายค่ะทุกคน เพราะว่าไปจ่อคิวเข้าเซิร์ฟนะ จนเซิร์ฟเต็มเซิร์ฟล่มกันเลยทีเดียวค่ะ แต่กระแสเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทาง Blizzard ค่ายเกมของ Overwatch เนี่ยเขาก็ออกมาประกาศค่ะว่าปลายเดือนตุลาคมเนี่ยนะจะมีการจัดทัวร์นาเมนต์ Overwatch 2 Challengers Cup ขึ้นค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาเนี่ยเปิดโอกาสนะคะให้กับ LGBTQ+ เนี่ยสามารถสมัครได้ด้วยนะ แล้วก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะ เพราะว่ารายละเอียดการรับสมัครเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่จำกัดเพศค่ะทำให้ทุกๆคนเนี่ยสามารถเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ได้นะคะ แล้วก็ล่าสุดก็คือเปิดลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมค่ะ ทางทีมงานเนี่ยยังเผยอีกด้วยนะว่าเพราะ Overwatch League เนี่ยต้องการสร้างความแตกต่างบ้างนะคะ อยากที่จะสร้างความเป็นมิตรแล้วก็เปิดกว้างต่อทุกเพศทุกวัยนะ แบบอย่างบางคนอาจจะแบบไม่เคยได้รับโอกาสตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยเปิดเลยค่ะ LGBTQ+ นะคะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆจิตใจร่างกายจะเป็นอย่างไรเขาก็ไม่สนใจสามารถมาร่วมสนุกกับ Overwatch 2 ได้ค่ะ
สำหรับข่าวแรกนะคะ League of Legends ค่ะ โอ้โห หรือว่าหลายๆคนรู้จักว่า LOL เนี่ยนะ เขากลับคืนสู่ Riot Games อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่อยู่ในการดูแลของ Garena มา 10 กว่าปีแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางเพจ Garena League of Legends Thailand เนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ค่ะว่า หลังจากเวลากว่าทศวรรษนะคะ การจับมือเป็น partner ให้บริการระหว่างเรากับ Riot Games เนี่ยกำลังจะสิ้นสุดลงในปี 2565 นี้แล้วค่ะด้วยเหตุดังกล่าวนะคะ อีกไม่นานประสบการณ์การเล่นของพวกคุณทั้งหมดเนี่ยจะถูกย้ายกลับไปยัง Riot Games นะคะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ถ้าพูดง่ายๆนะก็คือจบปีนี้เนี่ย Riot Games ก็จะเป็นผู้ให้บริการเกม League of Legends ในประเทศไทยด้วยตนเองนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ Valorant นั่นแหละที่จะมีการโอนย้ายข้อมูลจาก Garena ไปทาง Riot Games นั่นเองค่ะ
สำหรับข่าวแรกนี้ค่ะ โดนใจแฟนๆแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ Hogwarts Legacy ค่ะเขาประกาศแล้วนะคะ หลังจากที่เลื่อนมาอย่างยาวนานนะ คือแบบว่าตอนแรกมันก็มาแรงใช่ปะแต่ตอนนี้คือเริ่มแผ่วแล้ว เริ่มแผ่วแล้ว เหมือนแบบ เออเหรอเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาแหละเดี๋ยวก็ <laughs> จนตอนนี้ค่ะเขาประกาศแล้วนะคะว่าเขาจะเปิดให้เล่นนะกุมภาพันธ์ 2023 ค่ะ แล้วก็ต้องนะโมตัสสะนะคะนะโมนะโมว่าจะไม่เลื่อนนะทุกคนสำหรับเกมนี้ค่ะก็จะเป็นเกมที่สานฝันวัยเด็กของเรานะคะจะพาเราเนี่ยเข้าไปสู่โลกของฮอกวอตส์ค่ะในช่วงปลายยุค 1,800 นะคะแล้วก็ในเกมเนี่ยจะเป็นแนวแอคชั่น RPG แบบ Open World ด้วย อันนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่า Open World ใช่ปะหมายความว่าเราเนี่ยสามารถเข้าไปแล้วก็ทำอะไรก็ได้ ให้เรานะคะได้สวมบทบาทเป็นนักเรียนในโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดค่ะรวมถึงเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์นะคะไม่ว่าจะเป็นการปรุงยาการร่ายคาถาต่างๆนะคะรวมถึงพัฒนาทักษะการต่อสู้ด้วยนะเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะเป็นพ่อมดหรือว่าแม่มดในแบบที่เราต้องการได้เลยคิดเอาไว้ว่าฉันอยากจะเป็นแม่มดแบบแม่มดน้อยโดเรมีคนละเรื่องไม่ใช่ <laughs> โอเคทั้งนี้นะคะเรายังได้ผจญภัยอีกด้วยนะไปตามที่ต่างๆนะคะเพื่อพบกับเหล่าสัตว์มหัศจรรย์ค่ะโดยตัวละครของเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่กุมความลับบางอย่างเอาไว้นะคะ ซึ่งความลับนี้เนี่ยอาจจะทำให้โลกเวทมนต์เนี่ยถึงกับสูญสิ้นไปเลยก็ได้ค่ะในเว็บไซต์เนี่ยเขาก็ปิดท้ายเอาไว้ด้วยนะกับคำที่ว่าคุณคือผู้กำหนดตำนานของตัวเองสัมผัสกับเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเล่า แสดงว่าเรื่องราวในเกมเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวโยงซะทีเดียวนะคะกับตัวหนังเนอะเพราะว่าอันนี้เราสามารถกำหนดได้เองเลยนะก็จะได้ตามสไตล์ใครสไตล์มันนั่นเองนะคะซึ่งครั้งนี้ค่ะเขาเพิ่งประกาศนะคะว่าทาง Warner Brother Games เนี่ยเขาก็เปิดให้สั่งจองล่วงหน้าแล้วนะคะซึ่งราคาก็ออกมาแล้วอีกเช่นกันนะคะบน PlayStation ค่ะสำหรับ Standard PS4 นะคะราคาอยู่ที่ 2,022 บาทค่ะสำหรับ Standard PS5 นะคะหรือว่า PS5 ของเราเนี่ยก็กระโดดขึ้นมาอีกนิดนึงเป็น 2,450 บาทค่ะส่วน Deluxe นะคะ PS4 และ PS5 เนี่ยอยู่ที่ 2,943 บาทค่ะมาที่ส่วนของ PC กันบ้างนะคะใน Steam เนี่ยราคาจะเท่าไหร่นะคะมี 2 แบบเช่นเดียวกันนะ Standard 1,590 นะคะแล้วก็ Deluxe 1,860 บาทนั่นเองค่ะตัว Deluxe เนี่ยก็จะได้รับ Hogwarts Legacy เป็นตัวเกมหลักนะคะพร้อมกับ Dark Art Pack ค่ะแล้วก็ Dark Art Garrison Hat นะคะซึ่งมีสิทธิ์เข้าเล่นตัวเกมก่อนวันวางขาย 72 ชั่วโมงเลยทีเดียว 3 วันนะคะเฮ้ย ตังว่าเล่นจบปะ3 วันจบแหละถ้าคนแบบตะบี้ตะบันเล่นนะอาจจะเล่นจบก่อนคนธรรมดาที่แบบว่าได้เล่นที่หลังด้วยนะคะ มาถึงอีกข่าวคราวหนึ่งนะคะก็ Riot Games ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาเผยรายชื่อออกมาแล้วนะ 30 ทีมในแฟรนไชส์ลีกนะคะที่จะได้เข้าร่วม VCT 2023 นะคะซึ่งกระซิบบอกก่อนว่ารายชื่อนี้เนี่ยมีทีมไทยนะคะ1ทีมด้วยกันนะคะนั่นก็คือทีม Talon นั่นเองค่ะ เริ่มกันที่ VCT Pacific นะคะทีมแรกก็คือ Detonation Gaming ค่ะ DRX Gen.G Global Esport Paper Rex Rex Regum Qeon นะคะ T1 Talon Esport ซึ่งอันนี้ก็คือที่ต่างๆบอกไปว่าเป็นทีมไทยเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ต่อกันด้วยทีม Secret แล้วก็ Zeta Division ค่ะ อีกภาคหนึ่งนะคะก็คือ VCT EMEA ค่ะ มี BBL Esport Fnatic FUT Esport Giants Karmine Corp KOI Navi Team Heretics ทีม Liquid แล้วก็ทีม Vitality นะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็คือ VCT Americas ค่ะ ก็จะมี 10 ทีมด้วยกันนะคะ ทีมแรกก็คือ 100 Thieves ค่ะ Cloud9 Evil Genius Furia นะคะ Crew Esport Leviathan Loud Made in Brazil NRG แล้วก็ Sentinels นะคะ เป็นทีมขวัญใจที่แบบว่าโด่งดังมาอย่างยาวนานนะคะ ส่วน line up นักกีฬาทีม Talon ของเราเนี่ย ก็จะได้รู้ภายในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็ต้องรอดูเนอะว่านักกีฬาคนไหนบ้างที่จะเข้าร่วมลีกร่วมลุ้นไปในครั้งนี้นะคะ